มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้ดำเนินการเปิดตัว Health Rider เพื่อขานรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ต่อยอดนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างสะดวก ลดความแออัดในโรงพยาบาล โดยได้มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน วันนี้เราจะไปติดตามการดำเนินงานกันค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปี ที่ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวขึ้นมา ทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการดูแลรักษาพี่น้องประชาชน ชาวปัว และพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งในโรงพยาบาล และการทำงานเชิงรุกออกไปตรวจเยี่ยมประชาชนยังถิ่นทุรกันดารพื้นที่ห่างไกล ที่ไม่สามารถเดินทางมารักษาตัวยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ฟุกอยู่กับนายแพทย์กิติศักดิ์เกษตรสิมสมบัติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอ.คะเรียนถามถึงภาพรวมในการให้บริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวในปีที่ผ่านมาค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวได้พัฒนาเรื่องของการให้บริการโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2566 นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการผ่าตัดโดยแผลผ่าตัดเล็กนะครับ รวมทั้งล่าสุดที่เราพัฒนาเพิ่มมากขึ้นก็คือผ่าตัดกระเพาะนะครับ ผ่าตัดกระเพาะโดยเจาะรูแค่ 2-3 รู
ค่ะ
ทำให้กระเพาะมีขนาดเล็กลง โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเรื่องโรคอ้วนน้ำหนักเกินมากๆ
อืม อ๋อ
อีกประเด็นหนึ่งที่ เราพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนก็คือการที่เรามีแพทย์เฉพาะทาง ทางด้านตานะครับ หรือมีจักษุแพทย์ให้บริการในปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่า สองประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เราพัฒนาในปี 2566 ต่อเนื่องมาถึงปี 2567 ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้จุดเด่นในการรักษาและวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ทันสมัยในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ จะมีเรื่องใดบ้าง
ครับประเด็นสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึงบริการนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าในอำเภอปัวหรืออำเภอข้างเคียงนะครับ การเดินทาง มารับยาต่างๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะ
นานนะครับ เนื่องจากผู้รับบริการก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญเป้าหมายเราก็คือลดระยะเวลารอคอยในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ปรับปรุงแล้วคิดว่าเราพัฒนาเรื่องของการเข้าถึงบริการที่ตอบโจทย์
ค่ะ
ตามบริบทมากก็คือเรื่องของการส่งยาที่บ้านโดยอสม.
ค่ะ นอกเหนือจากนี้เป็นเรื่องของทันตกรรมเหรอคะ
เรื่องของทันตกรรมนี่ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งคือที่ผ่านมานะครับทางทันตกรรมปกติเราอสม.อาจจะแค่ตรวจแล้วก็รายงานให้แพทย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งการไม่เห็นภาพก็อาจจะสื่อสารกันด้วยภาษาที่ไม่ค่อยตรงกันนะครับแต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะครับเป็นกล้องส่องตรวจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถ เห็นรายละเอียดของฟันตัวเองได้และสามารถปรึกษาหรือ
อืม
consult ทันตแพทย์ได้นะครับซึ่งตรงนี้แต่เดิมนั้นจะเป็นการเริ่มต้นภายในโรงพยาบาลนะครับแต่ที่ของเราเนี่ยครับเรามีอสมเราก็ขยายแนวคิดตรงนี้ไปที่อสม.ในพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลอยู่บนดอยเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็อสม.เขาก็เรียกว่ามี เห็นประโยชน์ตรงนี้ก็เลยไปขยาย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสการเข้าถึงบริการและการให้คำปรึกษาที่ดีมากโดยอสม.เป็นตัวเชื่อมกับ
ค่ะ
ทันตแพทย์หรือทันตาภิบาล
อีกหนึ่งโครงการของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชปัว ที่เข้ามาช่วยบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบาย ลดความแออัดในโรงพยาบาล นั่นก็คือโครงการ Health Rider จัดส่งยาให้ผู้ป่วยถึงหน้าบ้าน
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอบี้นะคะซึ่งจะมาให้ข้อมูลโครงการ Health Rider กับเราในวันนี้ค่ะคุณหมอบี้คะอยากทราบที่มาของโครงการนี้ค่ะ
ครับสำหรับโครงการ Health Rider นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนนโยบายของทางรัฐบาลนะครับตามโครงการของบัตรประชาชนใบเดียวนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มแล้วก็ยกระดับการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับโดยเป็นการส่งยาไปที่บ้านของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเรามีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการดำเนินงานนะครับก็ของโรงพยาบาลปัวนะครับจะเริ่มดำเนินงาน Health Rider เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการจัดส่งยาไปที่บ้านของผู้ป่วยนะครับโดย
ค่ะ อืม
Health Rider นะครับซึ่งก็จะเป็นอสม.ในพื้นที่นะครับในการจัดส่งยาไปที่บ้านของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถมารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น บัตรทองนะครับ
ค่ะ
บัตรหลักประกันสุขภาพนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นสิทธิ์อื่นนะครับอย่างเช่นสิทธิ์เบิกได้ประกันสังคมนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับถ้าหากจะส่งโดย
อืม อืม
Health Rider เนี่ยก็จะเสียค่าใช้จ่าย75 บาท
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าจะส่งโดย EMS นะครับหรือว่าขนส่งเอกชนเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม55 บาทครับประโยชน์ที่เราได้รับนะครับก็จะเป็นการลดความแออัดของทางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาในการรอคอยของผู้ป่วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมเนี่ยผู้ป่วยต้องมาตรวจรักษาเนี่ยบางคน 2-3 ชั่วโมงครึ่งวันเต็มวันนะครับแล้วก็ต้องมานั่งรอรับยาที่ห้องยาอีกนะครับหลังจากที่เริ่มโครงการ
อืม ค่ะ อืม
Health Rider เนี่ยนะครับแล้วผู้ป่วยตรวจเสร็จแล้วก็สามารถกลับไปรอรับยาที่บ้านได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดนะครับความเสี่ยงในการติดเชื้อของผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเวลาในการอยู่โรงพยาบาลเนี่ยลดน้อยลงนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกของผู้ป่วยในการรับการบริการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีความ ลดขั้นตอนในการจะส่งยาให้กับผู้ป่วยแล้วก็ลดระยะเวลาด้วยนะคะแล้วต่อยอดในอนาคตยังไงคะ
ใช่ครับ ต่อยอดนะครับตอนนี้เราเปิดให้บริการไปทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่ 10 ตำบลนะครับจากทั้งหมด 12 ตำบลซึ่งเราคาดว่าเราจะขยายพื้นที่บริการให้ครบทั้ง 12 ตำบลของอำเภอปัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะพัฒนาร่วมกับระบบ telemedicine นะครับก็คือการตรวจรักษาผ่านทางออนไลน์นะครับโดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องมารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็จะขยายจำนวนกลุ่มผู้ป่วยให้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะส่งยาให้ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อช่วยลดภาระของผู้ป่วยในการที่จะต้องเดินทางมาตรวจรักษาหรือว่าค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลาต่างๆครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
การดำเนินโครงการ Health Rider บริการส่งยาให้ผู้ป่วยถึงหน้าบ้าน โดยภาคีเครือข่าย ที่เป็นกำลังหลักในโครงการนี้ก็คือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและญาติไม่ต้องเดินทางมาถึงโรงพยาบาล
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับพี่ๆ Health Rider นะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนั่นเองค่ะถามพี่ๆเลยดีกว่าว่าเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ตอนแรกนะคะพอดีมีเจ้าที่ของโรงพยาบาลนะคะแจ้งไปบอกว่าอสมตำบลนครมีความสนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดีอสมก็หารือ แล้วก็แจ้งในไลน์ของอสมตำบลไปแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่มีใครมาสมัครก็เลยคณะกรรมการตำบลล่ะต้องลงสมัครก่อนเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะทั้งหมดสมัคร5คนค่ะ
5 คน
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เลยมาร่วมกันสมัครนะคะเดิมทีแล้วก็เป็นอสมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คอยทำงานเพื่อประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วนะคะพอมีการรับสมัครเราเองก็เป็น1ใน5คนที่เข้ามาสมัครโครงการ
ค่ะ ค่ะ
Health Rider ประโยชน์ ถามก่อนเลยว่าทางแม่ๆได้รับประโยชน์ที่แม่ๆได้รับจากการเป็น Health Rider ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
คือมีความ คือมีความภาคภูมิใจเพราะว่าเราเป็นอสมคือพื้นฐานของเราเป็นอสมอยู่แล้วคือ
ค่ะ
บริการประชาชนในชุมชนของเรา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่มงานเป็น Health Rider คือเรามารับยาจาก
อ๋อ
โรงพยาบาลไปส่งให้คนไข้ไปส่งให้ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยิ่งภาคภูมิใจอีก
ค่ะ
ถ้าทำงานในจุดนี้ค่ะ
ค่ะพอเราไปส่งไปมารับยาจากโรงพยาบาลแล้วไปให้คนไข้ที่บ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องบอกอะไรเขาบ้างคะ
คือเนี่ยบางผู้สูงอายุบางคนเขา
บางท่านค่ะ
อ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เขาก็จะถามว่า ยาของเขากินเวลาไหนเวลาไหนที่จริงอ่ะเภสัชเขาโทรหาหรือว่าทางโรงพยาบาลเขาบอกไปแล้วแต่ความจำของผู้สูงอายุมันจำไม่ได้
อืม ค่ะ อาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ เราต้องเปิดให้ดูว่าอันนี้กินเวลานี้กินแต่ทางญาติก็อยู่แล้วแหละแต่ว่า บางวันเขาไปทำงานเขามี
ค่ะ
การเกษตรนะคะ
ค่ะ
ก็เลยแล้วก็ไปย้ำ
อื
ค่ะบางเคสก็ให้เราเปิดดูข้างใน
ม อ
มียาครบไหมื
ม ค่ะ
กินเวลาไหน
แล้วเราก็เห็นผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านมีความสุขด้วยก็เห็นรอยยิ้มในโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ทำให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ
คุณธนพรชัยวงศ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับความสะดวกสบายในการนัดรับยาในวันนี้ กับบริการ Health Rider
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับผู้ที่ใช้บริการ Health Rider ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนั่นเองค่ะแม่จ๋า
จ๋า
ปัจจุบันแม่ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างคะ
แม่เป็นความดันสูงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และปกติคุณแม่ต้องไปหาคุณหมอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ่อยแค่ไหนคะแม่
ตามหมอนัดค่ะ
ตามหมอนะสักประมาณสัก3เดือนครั้งได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
แล้ว แล้วเวลาที่เรารับยาเนี่ยปกติแล้วเราต้องมีขั้นตอนยังไงคะแม่เวลาที่เราไปโรงพยาบาล
ก็เวลาตรวจเสร็จแล้วก็ไปนั่งรอเป็นชั่วโมงค่ะ
ปกติจะใช้เวลาในการหาคุณหมอนานไหมคะแม่ รวมถึงรับยาด้วย
ก็ประมาณบางวันบางครั้งก็เป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมีค่ะ
2 ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้
รวม
รวมๆกันใช้เวลาค่อนข้างนานถ้าเกิดวันไหนที่จะต้องไปหาคุณหมอไปตรวจที่หมอนัดเป็นประจำเนี้ยต้องใช้เวลาหน่อยบางทีอาจจะต้องทิ้งร้านเราจะเห็นว่าคุณแม่มีร้านให้เช่าชุดด้วยนะคะ
จ้ะ ใช่ ใช่ ใช่จ้ะ
ก็จะเสียโอกาสในการ ที่จะมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านด้วยนะคะทีนี้พอมีโครงการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Health Rider อสมมาส่งยาถึงที่บ้านเลย
ดีมากค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
เราทำงานอย่างนี้เนาะมันไม่มีเวลาละจะนั่งรอนานหรือเกินไป3 ชั่วโมงก็นานนะ
ค่ะ
เออตอนนี้สบายเลยตรวจเสร็จแล้วกลับบ้าน
ค่ะ
รอรับยาที่บ้าน
โอ๊ย
จ้ะ
หน้าตา
อสมก็มาส่งให้
หน้าตาสดใสแบบนี้มีความสุขค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวห่วงใยสุขอนามัยของประชาชนพื้นที่ห่างไกล จึงได้ดำเนินโครงการอสมทันตะสาธารณสุข ที่ทำร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณหมอยุทธนะคะผู้ที่ดูแลโครงการอสมทันตสาธารณสุขค่ะหมอยุทธคะขอถามถึงภาพรวมของโครงการนี้ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ
ครับผม ครับผมก็การทำงานของ ทางด้านทันตสาธารณสุขนะครับร่วมกับอสมเนี่ยเกิดจากการที่เราเล็งเห็นศักยภาพของอสมนะครับแล้วก็อสมเองเนี่ยมีความใกล้ชิดกับประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานของเราในเรื่องของงานสุขภาพช่องปากบางทีตัวเราเองเป็นทันตแพทย์ ก็อาจจะมีความใกล้ชิดกับชาวบ้านน้อยกว่าแล้วก็เรื่องของช่องปากบางทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยเราเล็งเห็น1คือความใกล้ชิด2คือความสามารถของอสมนะครับ
ค่ะ อืม
ที่จะช่วยในงานส่งเสริมป้องกันในจุดนี้ได้นะครับผม
ค่ะเราคัดเลือกอสมจาก ตรงส่วนไหนคะ
อ๋อครับผมสำหรับอสมที่รับการคัดเลือกนะครับเราก็จะคัดเลือกจากอันดับแรกเลยคือเราอยากได้อสมที่มีความสมัครใจจริงๆ
ค่ะ
ในการร่วมกันทำงานร่วมกับเรานะครับผมแล้วก็พอได้รับอสมที่มีความสมัครใจแล้วเนี่ยเราก็จะมีการอบรมให้ความรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจครับผมก็จะมีการผ่านหลักสูตรอสมเชี่ยวชาญทางด้านทันตสาธารณสุข
ค่ะ
กับเราครับกับทางทีมงานของโรงพยาบาลของเราครับผมครับ
ค่ะ ในส่วนของงานทันตสาธารณสุขอสมเองพอลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องให้บริการประชาชนในด้านใดบ้างคะ
อ๋อครับผมหลักๆของอสมเกี่ยวกับเรื่องฟันเรื่องทันตสาธารณสุขนะครับก็อันดับแรกก็คือในเรื่องของการตรวจสุขภาพช่องปากนะครับผมในส่วนที่2ก็คือการ
ค่ะ
ให้ทันตสุขศึกษาคือให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้องกับประชาชนนะครับผมแล้วก็อันดับที่3เนี่ยเราจะมีการในเพิ่มเติมในส่วนของเทคโนโลยีในเรื่องของการใช้กล้อง
อื ม ค่ะ
intraoral camera นะครับในการ
ค่ะ
ถ่ายภาพซึ่งประโยชน์ของการใช้กล้อง intraoral camera เนี่ยก็คือทั้งในส่วนของให้ประชาชนเองนะครับเห็น สุขภาพช่องปากของตัวเองเป็นการกระตุ้นให้เขา
อ๋อ
ใส่ใจการดูแลสุขภาพช่องปากมากขึ้นครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเขามีการส่งข้อมูลในเคสที่สำคัญมาให้เบื้องต้นเนี่ยเขาจะส่งให้รพสต แล้วถ้าเคสไหนที่มีปัญหาเขาจะส่งต่อมาให้เราทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะพอทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เราเล็งเห็นว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับผมก็อันดับแรกเลยคือประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับประชาชนของเราในพื้นที่อำเภอปัวของเรานะครับก็
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยการทำฟันต้องมาที่โรงพยาบาลเท่านั้น
ค่ะ
ต้องเดินทางบางพื้นที่ก็จะอยู่ห่างไกลนะครับก็ต้องเดินทางไกลมาเพื่อมาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
บางเคสมาเพื่อแค่ตรวจฟันง่ายๆก็ต้องเดินทางไกลมาที่โรงพยาบาลแต่การที่มีอสมลงไปในพื้นที่เนี่ยลดระยะเวลาการรอคอยของคนไข้ลดค่าใช้จ่ายของคนไข้เพิ่มโอกาสการเข้าถึงงานทันตสาธารณสุขมากขึ้นครับก็เป็นประโยชน์กับคนไข้โดยตรง
อืม ค่ะ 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 ค่ะส่วนใหญ่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันอะไรบ้างอะคะคุณหมอ
ครับผม ส่วนใหญ่ก็ ถ้าในกลุ่มของเด็กเนี่ยที่ได้รับข้อมูลมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากที่ไม่ถูกต้องของผู้ปกครองครับการที่มีอสมเข้าไปเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
ปิดช่องว่างตรงนี้ทำให้ผู้ปกครองได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกอสมมีความใกล้ชิด
ค่ะ
กับชาวบ้านเวลาเขาพูดอะไรก็เหมือนพี่พ่อแม่พี่น้องคุยกัน
ค่ะ
ใช่ครับก็ทำให้เขามีสเปซที่น้อยลงบางทีเราลงไปเขาอาจจะ
ค่ะ รู้สึกว่าเป็นคุณหมอ
เห็นว่าเรา ใช่ใช่ครับนี่เขาเหมือนแบบเป็นพี่น้องไปคุยกันมันก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ความใกล้ชิดแล้วก็อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของ
ค่ะ อืม
บางเคสที่มีปัญหาหลักๆคือฟันผุนะครับ
ค่ะ
ความเข้าใจของประชาชนบางคนเนี่ยคือรอให้ฟันผุเยอะๆแล้วมาอุดการมีอสมลงไปตรวจดูก่อนเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับทำให้
อ๋อ อืม
เขาเห็นแล้วว่ามีปัญหาฟันผุ มาอุดก่อนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องปวดแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียฟันครับผม
ค่ะ ค่ะ นั่นคือสามารถที่จะมอบความรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้ใกล้ชิดมากกว่าคุณหมอ
ครับ ใช่ครับครับผม
แล้วก็สามารถที่จะตรวจรู้เบื้องต้นว่าประชาชนในพื้นที่เป็นอะไรบ้างและก็เพื่อที่จะทางโรงพยาบาลในส่วนของทันตสาธารณสุขจะได้แก้ไขด้วย
ใช่ครับผม ครับ
นอกจากโครงการ Health Rider แล้ว อีกหนึ่งความสามารถของอสม.อำเภอปัว คือการเป็นอาสาสมัครทันตสาธารณสุข ซึ่งที่ผ่านมาคุณแหววท่านนี้เพิ่งได้รับรางวัลอสม.ดีเด่น ระดับภาค ในสาขาทันตสาธารณสุขอีกด้วย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับอสมทันตสาธารณสุขนะคะหรือว่าพี่แหววนั่นเองพี่แหววคะจุดเริ่มต้นที่พี่แหววมาทำงานทางด้านนี้เริ่มต้นมาจากจุดไหนคะ
ประมาณปี 2557 นะคะ ก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะก็ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ด้านทันตสุขภาพค่ะ ก็เลยชวนพี่ๆอสมของตำบลสกาดเข้าร่วมค่ะ
ค่ะ
จากนั้นมาหลังจากที่ได้เข้าไปอบรมนะคะ
ค่ะ
ก็ นำความรู้จากการอบรมครั้งนั้นมาในชุมชนนะคะ มาใช้ในชุมชน ร่วมทำงานกับเจ้าหน้าที่รพสตนะคะ เข้าให้ความรู้แก่คนในชุมชนนะคะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ทำให้อสมเราได้รู้ถึงภาวะสุขภาพของ ชุมชนในตำบลนะคะ ก็
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาของตำบลเราก็คือภาวะสุขภาพช่องปากค่ะ
อืม
จากนั้นมาเมื่อปี 2563 แล้วก็ 2564 นะคะ 2 ปีนี้ ยื่นเรื่องทำโครงการเสนอให้กับ กองทุนหลักประกันสุขภาพของตำบลสกาดนะคะ แล้วก็ได้
อ๋อ
งบประมาณสนับสนุนจัดทำโครงการนี้มาค่ะ ซึ่งเป็นโครงการ
ค่ะ
ฟันสวยยิ้มใสใส่ใจสุขภาพช่องปากเด็ก 0-2 ปีของตำบลสกาด หลังจากได้จัดทำกิจกรรมโครงการนี้ขึ้นมานะคะ 2 ปีค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็ได้มีโครงการและกิจกรรมเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพช่องปากเด็กของตำบลเราค่ะ
ค่ะ
0-5 ปี ซึ่งจะทำในติดตามในทุกๆ 3 เดือนนะคะ
อืม
ซึ่งก็มีเด็กในชุมชนของเราอะค่ะเข้ามา รับบริการตรวจสุขภาพช่องปากโดยอสมของเราค่ะ หลังจากนั้นเมื่อปีประมาณปี
ค่ะ
2564 ค่ะ ประมาณปลายปีก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็คำชักชวนจากทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะ
ค่ะ
ให้เรา เกี่ยวกับการใช้กล้องส่องฟันนะคะ Intraoral Camera นะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งกล้องนี้จะสนับสนุนจากของคณะทันตแพทยศาสตร์ของจุฬาค่ะ เขาให้เรามาลองใช้ก็เลย
อืม ค่ะ
น่าสนใจดีค่ะ เพราะว่าเราเป็นอสม
ค่ะ
รุ่นใหม่ค่ะ 4.0 เทคโนโลยีต้องนำมาใช้ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วต้องเข้ามานิดนึง ค่ะ
ก็เลยลองทดลองนำมาใช้ในกลุ่มนี้ค่ะ ในกลุ่มเด็กซึ่ง
ค่ะ
รู้สึกว่าโอ้กล้องใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เราทั้งผู้ใช้บริการและผู้รับบริการแล้วก็ผู้ใช้บริการ สนใจค่ะ ได้เห็นสุขภาพช่องปากที่แบบชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ ขอเข้าไปรับการสนับสนุนอีกรอบหนึ่งก็ได้กล้องมาใช้
ค่ะ
แล้วก็เรา ผู้พี่อสมของเราก็นำมาใช้ในทุกกลุ่มวัยของตำบลเราค่ะ
ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาทำงานทางด้านนี้อยากให้พี่แหววฝากกำลังใจให้พี่ๆอสมทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆอสมทั่วประเทศทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อคนในชุมชนของเรามีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็หากคนในชุมชนเรามีสุขภาพที่ดี ก็จะทำให้เรามีความภูมิใจดีใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานด้วยค่ะ
ค่ะนะคะอสมนะคะหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านถือว่าเป็นจิตอาสาที่ทำงานเพื่อชุมชนอย่างแท้จริงและใกล้ชิดกับชาวบ้านมากที่สุดค่ะและวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ